เลี้ยงแมวดำไม่ดี อย่าไปเลี้ยงแมวดำนะ เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีครับ สวัสดี เด็กๆทั้งหลาย สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ พอดีแม่เกียงไปปล่อยปลาที่วัดป่านะคะ ก็เลย กลับมาช้าทำโน่นนี่นั่นกว่าจะเสร็จก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ก็ทำคลิปให้พ่อแม่ได้ดูกันนะวันนี้นะ ให้ดูความน่ารักของน้องๆเช่นเคยนะคะ ใครใครใคร ข้าวปั้นข้าวปั้นหยุดเกเรยังฮะหยุดเกเรยังลูก หยุดหรือยัง สามสี มาแล้วแล้วไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าไปดูซิว่า ข้าวเจ้าอยู่ยังไงนะคะ โอ้เฝ้าหน้าห้องรอแม่เลยเหรอลูกหืมข้าวเจ้าไปไหนเนี่ย ข้าวเจ้าหายไปไหน เฝ้าหน้าห้องรอแม่กันเต็มเลย ข้าวเจ้าอยู่ไหน ไผ่ทองอยู่ไหน ไผ่ทองหายไปไหนในตามหาลูกสิ อ้าวห้อยหัวอยู่ตรงนี้เอง ฮะ อ้าวอ้าว โอ้ยข้าวเจ้าห้อยหัวตรงนี้เองเหรอลูกสบายไหม สบายไหมอยู่ตรงเนี้ย ไม่ต้องทะเลาะกับใครเขานะ รู้ไหมลูก โอ้ยนอนนอนดีๆโลกไม่จำ นอนธรรมดาโลกไม่จำต้องนอนห้อยหัวถึงจะเป็นข้าวเจ้า เอาตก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  <laughs> จะตกลูกเดี๋ยวก็ตกเอ้ย ผู้ช่วยทำความสะอาดบ้านนะคะผู้ช่วย เขาถามว่าแมวหาวเป็นด้วยเหรอเขาเห็นแมวที่บ้านหาวเขาถามแมวหาวเป็นด้วยเหรอเขาถามบอกเป็นสิแมวก็เหมือนคนนั่นแหละก็เลยบอกแบบนี้นะคะเขาไม่เคยเห็นเนาะก็เลยถามว่าแมวหาวเป็นด้วยเหรอเขาบอก อ่าไปอย่าทะเลาะกันนะอ่าไผ่ทองมาแล้ว ดู นั่นใคร สายฟ้า ครับลูกสายฟ้าเหรอสายฟ้ากำลังหาวอยู่นะคะสายฟ้า ที่นอนอยู่ไม่รู้ว่าเป็น เอ่อ อ๋อ อ๋อเป็นเจ้าสายฝนนะคะที่นอนอยู่เจ้าสายฝนเจ้าสายลมอยู่นี่อยู่ข้างล่างนี่นะคะสายลม สายลมตัวน้อยของเราอยู่ข้างล่าง สามสายก็มาอยู่กับแม่นี่ก็สองเดือนกว่าแล้วนะ ได้ทำวัคซีนสามเข็มแล้วนะคะ สามเข็มครบแล้ว ไวมากเลยวันเวลาไวมากๆเลย ถ้าไม่อยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะมาอยู่ตรงนี้ก็สบายแล้วนะคะน้องๆก็เริ่มโตวันโตคืนตามวัยของเขานะคะ นี่ไผ่ทองไผ่ทองมาแล้วนะมาเฝ้าแม่กัน นอนกันเรียงราย ข้าวเจ้าอยู่นี่ดีกว่านะลูกเนาะห้ามเกเรใครนะลูกรู้ไหม ข้าวเจ้าห้ามเกเรใคร อยู่ในนี้แหละกว้างด้วยได้วิ่งเล่นกว้างๆด้วยนะลูกนะ อยู่กับผู้หญิงนี่แหละกับผู้หญิงนี่จะไม่มีทะเลาะกันป้ากล้วยเดินมาละป้ากล้วยเดินแทรกกลางมาเลยนะคะเห็นไหม มาแล้วป้ากล้วยมาหาแม่ป้ากล้วยมาหาแม่ อาเจอไผ่ทองหอม หอมกัน รักกัน รักไผ่ทอง ดูนี่ เจ้าแสงจันทร์นะคะหล่อมาก สีดำดำสนิทเลยนะคะไม่มีขาวมาติดมาเลยนะแสงจันทร์อะ ดำสนิทเลยแล้วขนเงางามมากเลย หล่อมากๆเลยนะคะแสงจันทร์ เนี่ยแมวดำนะคะแมวดำทั้งนั้นดูแมวดำ มีชีต้าหลงอยู่ตรงนี้ แมวดำ เลี้ยงแมวดำ ดีนะคะทุกคนอย่าหลีกเลี่ยงแมวดำนะถ้าทุกคนเห็นแมวดำอ่ะอย่าไปเชื่อคำที่เขาพูดกันนะคะว่า เลี้ยงแมวดำไม่ดีอย่าไปเลี้ยงแมวดำนะ นี่คือความเชื่อผิดๆนะคะอย่าไปเชื่อนะคะอย่าไปหลงเชื่อคำพูดแบบนี้นะคะว่าเลี้ยงแมวดำแล้วเป็นไม่ดีโน่นนี่นั่นอย่าไปเชื่อนะคะ อย่าไปเชื่อให้เชื่อแม่เกียงนี่ <laughs> แม่เกียงเชื่อเลยว่าเลี้ยงแมวดำดีหมดนะคะ แมวทุกชนิดแมวทุกสีไม่ต้องไปเลือกว่าแมวต้องสีไหน ไม่ต้องไปเลือกว่าแมวต้องเอ่อเป็นแมวแมวมงคลแมวไม่มงคลไม่มีนะคะไม่ต้องไปเลือกนะคะเลี้ยงได้หมดค่ะ เอาที่ช่วยเหลือพวกเขาแล้วพวกเราสบายใจดีที่สุดนะคะ ทำอะไรก็แล้วแต่ทำทำแล้วช่วยเหลือพวกเขาพวกเขามีความสุขพวกเขารอดพวกเขาได้มีชีวิตดีขึ้นแค่นั้นพอค่ะ อย่าไปเลือกว่าต้องแมวสีโน้นต้องแมวสีนี้ต้องแมวมงคล แมวไม่มงคลแมวอะไรงี้ไม่ต้องไปเลือกค่ะ ตั้งแต่แม่เกียงเลี้ยงแมวมาแม่เกียงไม่เคยเลือกว่าต้องเป็นแมวสีไหนสีไหนนะคะ ไปเจอตัวไหนก็เอาตัวนั้นเจอแล้วก็ต้องช่วยมาตามนั้นนะคะไม่เลือกเลย นะ ช่วยมา สีเปอะสีลายสลิดสีลาย คือมันมันได้หมดนะคะเนี่ยแมวดำแม่เกียงก็เยอะนะบ้านแม่เกียงเยอะมาก แมวดำอ่ะ ได้ทุกสีนะคะ จ๋าว่าไงคะลูก อ๋อว่าไงคะจ้า เฮงเฮงเหรอคะจ้าลูกเฮงเฮงนะคะ เฮงเฮงที่มาพร้อมวิเศษนะคะทุกคนจำได้ไหม น้องมาพร้อมวิเศษนะคะเดินทางพร้อมกันนะคะ จะถึงสองปีแล้วนะ จะถึงสองปีแล้วนะคะ สามสิบกันยาหกหกนะคะ ก็ตอนนี้ก็หกแปดแล้วใกล้แล้วจะถึงสองปีแล้ววิเศษมาอยู่กับแม่แล้วก็เฮงเฮงนะคะเฮงเฮงเป็นผู้หญิงนะคะตอนแรกไม่ยังเข้าใจว่าเฮงเฮงเป็นผู้ชายด้วยซ้ำ เห็นเขาชื่อว่าเฮงเฮงเฮงเนาะทีนี้เฮงเฮงก็เป็นผู้หญิงนะคะน้องขี้อ้อนมาก นี่ มาพร้อมวิเศษนะคะ คนนี้ก็ ขี้อ้อนเหมือนกันอันนี้เข้ากล้องนะคะ เข้ากล้องแมวจรนะคะแม่เก่งได้ช่วยตั้งแต่อยู่กรุงเทพนะคะ รับน้องไว้นะคะ ขี้อ้อนเหมือนกัน เนี่ยค่ะเลี้ยงแมวไม่จำเป็นต้องเลือกสีเลือกลายสีมงคลสีไม่มงคลไม่ต้องไปเลือก เอาที่ว่าพวกเราได้ช่วยชีวิตพวกเขาดีกว่านะคะทำแบบนั้นดีกว่า เห็นไหมพวกเขาอยู่กันมีความสุข หยอกล้อกัน อ่ะไปดีกว่า <laughs> แสงเทียนไอ้แสงจันทร์บอกว่าไปดีกว่า เล่นกันแรงตรงนี้เอาไปน้องพลอยดอกแก้วดอกแก้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาชีต้าห้ามทำดอกแก้ว ห้ามทำ ห้ามทำชีต้าห้ามเด็ดขาดห้ามทำลูกสาวแม่เด็ดขาด อืมลูกสาวแม่ดอกแก้ว เฝ้าแม่ ตอนนี้ก็ เจ้าข้าวเจ้าอยู่ในนี้ก็ไม่มีทะเลาะกันนะคะเขาคงรู้ว่า ไม่ทำใครแล้วเพราะว่าถ้าออกไปข้างนอกก็ต้องโดนพี่ๆเขารังแก แต่ก่อนนี้ข้าวเจ้าอยู่ในนี้แล้วเจ้าจะรังแกคนโน้นคนนี้เขานะไม่เก่งถึงได้เอาข้าวเจ้าออกไปไว้ข้างนอกนะคะแต่เขาก็วิ่งเข้าวิ่งออกตลอดแหละวิ่งสวนประตูออกตลอดก็เลยพอเขาเข้ามาในบ้านเขาจะทะเลาะกับคนโน้นคนนี้ทีนี้แม่เกียงก็เลยให้ข้าวเจ้าอยู่ข้างนอกตลอด ทีเนี้ยพอคราวนี้ข้าวเจ้าถูกรังแกก็เลยต้องเอามาไว้ข้างในทีนี้รู้สึกว่าเขาเจียมเนื้อเจียมตัวแล้ว เจียมเนื้อเจียมตัวมากขึ้นแล้วไม่มีทะเลาะกันแล้วนะคะ วันนี้ลมแรงลมแรงสงสัยฝนจะตกเมื่อเมื่อคืนก็ตกหน่อยนึงแล้วก็ วันนี้ดูแล้วว่าน่าจะมีตกอยู่นะ คุณตาก็กลับบ้านแล้วนะคะก็กลับมาอยู่ที่บ้านก็ไปล้างแผล ไปล้างแผลทุกวันนะคะ ที่ตัวอำเภอนะคะ ต้องไปล้างแผล คุณตาก็ยังเดินไม่ได้นะคะแผลคุณตาค่อนข้างใหญ่มากๆใหญ่มากๆเลยนะคะน่ากลัวมากแผลคุณตาน่ากลัวมากๆเลย นะคะ แม่เกียงก็ต้องไปนวดให้คุณตาทุกวัน เพราะว่าไม่มีใครทำได้ มีแม่เกียงคนเดียวที่ทำได้ คือนวดขา นวดแขน นวดไหล่ นวดมือ นวดให้เลือดหมุนเวียน ขาข้างที่คุณตาเป็นแผลไม่เป็นแผล ขาข้างที่ไม่เป็นแผล คุณตาเหมือนขยับยากนะคะ เหมือนเหมือนไม่มีความรู้สึก แกกระดิกเท้าไม่ค่อยได้ แต่ยกแขนยกขาขึ้นได้ ยกขาขึ้นได้นะคะ แต่ว่าใช้กระดิกนิ้วกระดิกไม่ได้ กระดิกนิ้วไม่ได้ แล้วเวลาให้แกเดินน่ะ แกจะก้าวขาไม่ขึ้นเหมือนลากขานะคะ แกจะเหมือนไม่มีแรงขาข้างที่ไม่เป็นแผลนะ แม่เกียงก็เลยต้องไปนวดให้แกนะคะ นวดแล้วก็นวดฝ่าเท้าให้แก แล้วก็ให้เลือดหมุนเวียน ถ้าไม่นวดนี่ยิ่งแย่เลยนะคะ แล้วก็ในบ้านนั้นไม่มีใครทำเป็นสักคนเลย มีแม่เกียงก็ทำเป็น เพราะว่าที่แม่เกียงทำเป็นอ่ะ ก็เพราะว่าแม่เกียงเลี้ยงแมวพิการมาหลายตัวนะคะแม่เกียงก็เลยทำทำเหมือนกับเลี้ยงแมวเลย ทำให้คนตาเหมือนกับเลี้ยงแมวเลย นวดขานวดฝ่าเท้า นวดนิ้วมือ นวดมือ นวดไหล่ นวดหัวให้คุณตานะคะ ให้คุณตาสบายนะคะ เวลานวดให้แกแกบอกสบายมากเลย สบายตัวขึ้นนะคะ เราก็ต้องทำให้เนาะ มีโอกาสทำให้พ่อนะคะ พ่อโชคดีมากที่เรามีพ่อไว้ให้เราได้ดูแลได้ทำดูแลท่านนะคะ ในวาระที่ไม่มากเท่าไหร่ที่เหลือไม่มากเนาะไม่รู้ว่าท่านจะอยู่กับเรานานแค่ไหนก็ยังไม่ทราบนะคะ เราทำกับท่านได้ตอนนี้ก็ถือว่าก็ดีนะคะ ที่ได้ทำให้ท่านนะคะ อย่างน้อยก็ได้ตอบแทนคุณท่านเนาะก็คลิปนี้งั้นเท่านี้นะคะ เอาลูกๆมาฝากเช่นเคย แล้วก็เรื่องราวหลายหลายเรื่องมาเล่าสู่ฟังนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆท่านมากๆค่ะ ที่รักและเมตตาน้องๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ